ไม่ได้วาดรูปมาสองวัน <laughs> พอมาวาดแล้วรู้สึกมันนะ <laughs> ไม่ใช่อย่างนี้ <laughs> ทำช่วงนี้ <laughs> เอาแล้วครับผ้านุ่งนะ <laughs> ค่อยๆไล่มา โอเคครับ เสาร์อาทิตย์นี่ต้องทุ่มสุดๆ เดี๋ยวไม่เสร็จ วันนี้ <laughs> รู้สึกเพลียๆเหมือนกันนะ ก็ไปเรื่อยๆครับ <laughs> ไม่อยากรีบ โอเคครับ ขอบคุณบิ๊กซีใหญ่ลพบุรีให้นั่งทำงานครับ ให้นั่งรับงานครับ จะเรียนจะสั่งงานโทรมานะครับ แป๊บหนึ่งครับ <laughs> โทรศัพท์ <laughs> ข่าวไม่เดินเลย แต่ท้าวเวสสุวรรณครับ ขอให้ท้าวเวสสุวรรณคุ้มครองครับ ขอบคุณบิ๊กซีใหญ่ลพบุรีให้นั่งทำงานครับ ให้โน้ตนั่งทำงานครับ จะพังไหมนี่ โทรศัพท์ชักเอ๋อ เลยต้องซื้อใหม่ซะละ YouTube ก็ดูไม่ได้แล้วเครื่องนี้ <laughs> โอเคครับ เดี๋ยวนั่งทำงานต่อครับ <laughs> ตรงนี้ บิ๊กซีใหญ่ลพบุรีให้นั่งทำงานนะครับ เขียนท้าวเวสสุวรรณครับ ขอหยุดงานแล้วครับ เดี๋ยวเจอกันคลองถมลพบุรีหรือแซดวันครับ <laughs> จะเรียนสั่งงานโทรมานะครับ ขอบคุณบิ๊กซีใหญ่ลพบุรีครับ ขอให้ท้าวเวสสุวรรณคุ้มครองครับ ขอให้ท้าวเวสสุวรรณคุ้มครองครับ เจอคนรู้จักท่านแล้วครับ หลวงพ่อกำจัด <laughs> มาถึงมีแค่ใบหน้าท่านผมวาดมาจะเป็นทั้งตัวแล้วครับ ขอบพระคุณคุณอาที่ชอบหลวงพ่อกำจัดครับ เป็นหลวงบอกประวัติหลวงพ่อกำจัดเป็นคนเอออยู่ชัยนาทเมื่อก่อนอยู่วัดหัวช้างลพบุรี ลูกศิษย์ท่านเป็นนายทหารเยอะ <laughs> คุณอาบอก <laughs> โอเคขอบพระคุณที่ให้ประวัติหลวงพ่อกำจัดครับ เมื่อก่อนอยู่วัดหัวช้างลพบุรี ตอนนี้ แต่ท่านเสียชีวิตไปแล้วนะครับ มมมรณภาพ <laughs> ผมก็ไม่ใช่พระพูดไม่ถูก โอเคครับ ขอบคุณของถมลุยให้ว่าขอให้หลวงพ่อกำจัดคุ้มครองทุกคนครับ ว่าต่อแล้วของถมลพบุรีครับ <laughs> ผมดูท่าวันนี้คงวาดงานเสร็จนะ ยังไง คุณอาเจ้าของงานมารับงานได้นะขอให้หลวงพ่อกำจัดคุ้มครองทุกคนนะครับ จะเก็บไปเรื่อยๆครับ ก่อนแสงที่หมดถ่ายไว้ก่อนนะ <laughs> มาแป๊บเดียวจะเสร็จทั้งองค์แล้วผม ถ้าเวลาเหลือให้ผมใส่กระหนกไปให้เต็มเลย คุณอาครับ <laughs> งานของอาทิตย์ที่แล้วงานของอาทิตย์หน้า <laughs> จะทำเสร็จแล้ววันนี้ ขอให้หลวงพ่อกำจัดคุ้มครองทุกคนนะ ขอบคุณของถมลีให้ว่าครับ กลัวแสงหมดถ่ายไว้ก่อนนะ ขอบคุณทุกคนที่ให้ตังค์มาครับ <laughs> ไม่มีตังค์สักบาทแสงจะหมดแล้วจะไม่ได้ถ่ายแล้วครับ ถ้าเกิดต้องยืมเด็กๆเลย ขอให้หลวงพ่อกำจัดคุ้มครองทุกคนนะครับ ยังไงเจ้าของงานมาดูงานได้ครับ หรือรับงานไปวันนี้เลยก็ได้นะครับ <laughs> ขอบคุณคลองถมลพบุรีให้ว่าครับ <laughs> คลองถมบุรีขอบคุณคลองถมบุรีครับ
มาก็ยังไม่พักอีกผม แก้งานนิดนึงนะ
จบงานหลวงพ่อกำจัดครับ ขอขอบคุณคลองถมลพบุรีเทวาสครับ